สวัสดีครับมิน EV Road Trip ครับก็สำหรับ Tesla Story ในวันนี้นะครับผมก็พาทุกคนเนี่ยกลับมาอยู่กันที่ Tesla รามคำแหงกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่ดูโดยรอบนะฮะก็จริงๆก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นโชว์รูมที่ผมมาบ่อยที่สุดในชีวิตแล้วก็ว่าได้นะสำหรับโชว์รูมรถนะฮะก็พอดีวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจากทาง Tesla Thailand นะฮะที่เชิญเรามาร่วมงานอีเวนต์เล็กๆในวันนี้นะก็คือเป็นการพาชม Tesla Cybertruck กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราเคยพามาดูกันไปแล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้เปิดเข้าไปด้านในนะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นรอบพิเศษรอบ Exclusive นะที่เขาจะพาเราเข้าไปชมด้านในนะว่ามันจะเป็นยังไงนะต้องบอกว่าอันนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสด้านในของ Tesla Cybertruck นะครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Tesla ประเทศไทยมาณที่นี้ด้วยนะครับอันที่นี้นะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคก็ ในรอบวันนี้นะทาง Tesla เขาก็มีการเปิดให้สื่อเนี่ยเข้ามาถ่ายทำกันนะก็อาจจะมีหลายช่องกันสักนิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนเข้าประตูนะเราจะเห็นว่า ภายนอกเนี่ยก็คือเป็นสแตนเลสหมดเลยนะที่เราเห็นนะตรงนี้มันจะไม่มีด้ามจับประตูเลยนะฮะซึ่งจะแตกต่างจากรถ Tesla รุ่นอื่นๆทั้งโมเดล 3 โมเดล Y S หรือ X อะไรเนี่ยมันจะมีที่จับหมดเลยแต่ว่าคันนี้ไม่มีนะฮะเพราะว่าเขาไม่สามารถทำด้ามจับได้นะเขาไม่สามารถเจาะตรงนี้ได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือเขาทำปุ่มตรงนี้นะฮะเป็นปุ่มสัมผัสนะให้เราสามารถเปิดประตูได้นะถ้าเรากดลงไปปุ๊บ ตรงนี้นะประตูมันก็จะเด้งเปิดออกมาให้เรานี่เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราอยู่ในตำแหน่งของคนนั่งด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูทางฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราให้เขาถ่ายกันเสร็จก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันที่ภายในของ Tesla Cybertruck แล้วนะฮะก็มาดูนะฮะก็ถามว่าภายในมันจะเป็นยังไงนะก็จริงๆเหมือน Tesla Standard ทั่วไปเลยนะก็คือมีอะไรล่ะมีพวงมาลัย1พวงนะฮะมีหน้าจอนะฮะ1จอแล้วก็ด้านหลังนะก็จะมีหน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะทุกอย่างก็ดูเป็น standard ของ Tesla นะฮะทีนี้ถ้าเรามาดูตรงนี้กันหน่อยนะเราจะเห็นว่าพวงมาลัยนะตรงนี้เป็นรูปทรงแบบใหม่นะซึ่งมันเป็นรูปทรงแบบแปดเหลี่ยมนะไม่ใช่วงกลมไม่ใช่ตัดแบบสปอร์ตนะแต่ตัดบนตัดล่างเลยนะแล้วก็หักตรงนี้เนี่ยก็เป็นแปดเหลี่ยมนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกตาอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็รู้สึกแบบสัมผัสก็โอเคเหมือนกับ Tesla รุ่นอื่นๆนะฮะก็โอเคนะดู ดูดีขึ้นละตามสมัยใหม่นะฮะแล้วก็ในสิ่งที่ไม่มีก็คือเหมือนกับ Tesla ในยุคปัจจุบันก็คือไม่มีก้านไฟเลี้ยวแล้วก็ไม่มีก้านเกียร์นะทุกอย่างก็จะมาอยู่ในปุ่ม control ตรงนี้หมดเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยว แล้วตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแบบที่ปัดน้ำฝนควบคุมเรื่อง autopilot อะไรก็ว่ากันไปนะฮะส่วนเกียร์เนี่ยก็จะไปปรับอยู่ตรงที่หน้าจอตรงนี้นะฮะคือตอนนี้ก็เข้าเกียร์ park อยู่เนี่ยถ้าเราเลื่อนตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเราสามารถ shift เกียร์เดินหน้าหรือถอยหลังตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันหน้าจอบ้างนะก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเฟิร์มแวร์ที่มี UI เวอร์ชันล่าสุดอยู่นะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ Tesla เขาก็ได้อัปเดตแบบเป็นเวอร์ชันนี้ทุกคันแล้วนะฮะก็จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า Tesla Cybertruck เนี่ย UI แบบนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นต้นแบบของ Tesla ในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นแรกที่ใช้นะครับก็เรียกว่าว้าวมากนะดูกราฟิกดีมากก็ถือว่าเป็น major update ของเฟิร์มแวร์ตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ถือว่าชอบชอบนะฮะแต่สำหรับ Tesla Cybertruck เนี่ยมันมีลูกเล่นมากกว่านั้นนะฮะก็คือถ้าเราดูตรงเนี้ยกระจกหลังนะถ้าเรามองไปเนี่ยคือจริงๆเนี่ยกระจกหลังตรงเนี้ยถือว่าอันเล็กมากแต่ปกติแล้วอาจจะ ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะฮะเพราะว่า เมื่อเวลาเรา ปิด trunk ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นแผ่นปิดเนี่ยสมมุติถ้าเราปิดนะฮะ ลองปิด นี่ถ้าเราปิดนะ เราก็จะมองไม่เห็นด้านหลังเลยนะครับซึ่ง ตรงนี้เองเนี่ยทาง Tesla เนี่ยเขาก็ทำการ ใส่ระบบของไอตัวที่เป็น กระจกด้านหลังเนี่ยเอาไว้ในหน้าจอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ขับขี่เนี่ยคนขับอาจจะต้องมองจากหน้าจอตรงนี้แทนนะครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรนะก็จะเหมือนกับ Tesla ทั่วๆไปนะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะโอเคเนี่ยก็จะมีเรื่องของเมนู control อะไรต่างๆพวกนี้นะ control ตัวรถปรับนู่นปรับนี่ปรับกระจกหรืออะไรนะฮะปรับโหมดนะเป็น comfort sport อะไรก็ว่ากันไปนะโหมดรถลาก charging อะไรอันเนี้ยเหมือนซอฟต์แวร์ของตัว Tesla รุ่นปัจจุบันหมดเลยยกเว้นว่าตัว front เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหลี่ยมๆคมๆอะไรนิดนึงนะที่จะดูที่แตกต่างกันไปนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างแต่ทีเนี้ยผมอยากให้ดูตรงนี้นะว่าสิ่งที่มันทำให้แตกต่างกับรถ Tesla คันอื่นๆเนี่ยรถคันนี้เขาใส่ลูกเล่นเข้ามาเนี่ยเป็น easter egg สำหรับคันนี้นะเดี๋ยวเราลองแตะดูนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะก็คือเป็นลูกเล่นเป็น easter egg ที่แบบกราฟิกกระจกแตกนะอันนี้เนี่ยมันเป็นมีมที่ขึ้นมาเนื่องจากว่าในช่วงตอนเปิดตัวปี 2018 เนี่ยแล้ว เขามีการทดสอบความแข็งแรงของกระจกนะฮะที่ให้ปาลูกบอลเหล็กนะคล้ายๆแบบลูกเปตองเนี่ยปาใส่เข้าไปในกระจกนะฮะซึ่งพอปาเข้าไปสรุปแล้วเนี่ยมันก็แตกเป็นแบบนี้นะซึ่งอีลอนเนี่ยก็ทำหน้าเหวอเลยนะฮะอันนี้ก็เลยกลายเป็นมีมดังทั่วโลกแล้วเขาก็ใส่เข้ามาในตัวตรงนี้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความมีอารมณ์ขันของแบรนด์ Tesla ก็ว่าได้นะครับผม ตรงนี้ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรนะอย่าง Glove Box อะไรตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะเปิดนะฮะเปิดตรงไหนเอ่ยเนี่ย Glove Box ก็จะอยู่ทางด้านนี้นะฮะก็ทุกอย่างก็คล้ายๆกับตัว Tesla รุ่นปัจจุบันทั้งหมดนะแต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเนี่ยอยากให้ดูตรงนี้นะก็คือตรงคอนโซลกลางจะเห็นว่ามันโล่งมากนะฮะเราดูนะปกติแล้วเนี่ยคอนโซลกลางเนี่ยมันจะเป็นทึบเลยตรงนี้แต่ว่าตรงนี้เขาก็แบ่งเป็นช่องโล่งๆนะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้รู้สึกแบบเวลาเข้ารถคันนี้มาเนี่ยก็จะมีความโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะก็รู้สึกไม่อึดอัดสำหรับการขับรถคันนี้นะครับก็สำหรับภาพรวมภายในเนี่ยก็คงมีประมาณนั้นนะฮะไม่ได้มีอะไรมากมายนะฟีเจอร์ให้เล่นก็เหมือนกับรถ Tesla ทั่วไปนะอย่างที่บอกนะตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกนะให้ช่องอื่นเขาถ่ายกันบ้างนะฮะก็สำหรับสเปคของตัวรถของ Tesla Cybertruck คันนี้นะฮะก็จะประกอบด้วยทั้งหมดเนี่ย3รุ่นย่อยนะจะมีรุ่น Rear Wheel Drive มี All Wheel Drive แล้วก็ Tesla Cyber Beast นะซึ่งตัว Cyber Beast เนี่ยถือว่าเป็นตัวแรงสุดในกลุ่ม Cybertruck นะฮะมีอัตราเร่งแบบ0ถึง100เนี่ย 2.7 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะเราก็สามารถลากน้ำหนักเนี่ยได้เกือบ 5 ตันเลย แล้วก็ระยะทางในการวิ่งต่อ 1 ชาร์จเนี่ยราวๆสัก 500 กิโลเมตรได้นะครับก็ด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่เขาใช้ก็คือแบต 4680 นะซึ่งมันก็ทำให้แบบความจุของตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจุได้มากขึ้นในน้ำหนักที่เท่าเดิมนะเรียกว่าแบตเนี่ยมันก็จะมีขนาดเล็กลงแล้วก็น้ำหนักเบาลงก็จะสามารถ save น้ำหนักแล้วก็วิ่งได้ไกลขึ้นประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นสถาปัตยกรรมแบบ 800 โวลต์นะซึ่งตรงนี้มันก็รองรับการชาร์จได้รวดเร็วมากซึ่งเขาก็เคลมไว้นะว่าการชาร์จเพียงแค่ 15 นาทีสามารถวิ่งได้ไกลเพิ่มขึ้นถึง 200 กิโลเมตรเลย แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเทคโนโลยีอย่างแบต 48 โวลต์นะฮะซึ่งเป็นแบต low voltage ก็เป็น production car คันแรกนะที่ใช้เทคโนโลยีแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีอย่าง Steer by Wire นะที่เอามาทดแทนการใช้ rack พวงมาลัยแบบเดิมนะโดยเปลี่ยนเป็นสัญญาณแบบ wireless แทนนะในการใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ย Tesla Cybertruck คันนี้เนี่ยมันสามารถวางพวงมาลัยไว้ทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ โดยใช้อุปกรณ์ชิ้นเดิมนะเพียงแค่เปลี่ยน layout การจัดวางไปเท่านั้นเองนะฮะภาพรวมก็คงมีประมาณนี้นะคงไม่ได้แบบเจาะลึกอะไรเกี่ยวกับตัว Cybertruck มากเท่าไหร่นักนะฮะเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยไม่ได้ขับด้วยนะฮะคือไม่รู้ว่าถ้าขับจริงเนี่ยเราจะเป็นยังไงนะก็คงแบบยังไม่ได้คอมเมนต์อะไรนะตอนนี้และอย่างหนึ่งก็คือ Tesla Cybertruck เนี่ยก็ยังไม่ได้ขายในไทยแล้วก็ยังไม่ได้มีวี่แววที่จะเข้ามาขายในประเทศไทยด้วยนะตอนนี้แค่ลำพังเนี่ยยอดจองในอเมริกา 2 ล้านคันเนี่ยเขายังผลิตแทบไม่ทันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นยังอีกนานนะตอนนี้ส่งมอบไปได้แค่แบบหลักหมื่นคันเท่านั้นเองนะก็ ต้องรอกันต่อไปนะสำหรับประเทศไทยว่าตัว Cybertruck เนี่ยจะเข้ามาไหมนะฮะแต่คำถามก็คืออ้าวแล้วถ้าคันนี้เนี่ยไม่ได้ขายในไทย แล้วทำไมเราถึงต้องตื่นเต้นกันสงสัยไหมฮะว่าเอ้ยทำไมสื่อถึงต้องมาดู Tesla Cybertruck คันนี้ แต่ก็นั่นแหละนะว่านั่นคือสิ่งที่ผมอยากบอกนะ เพราะว่าตัว Tesla Cybertruck คันนี้เนี่ยมันเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีแบบดีๆ เยอะมากนะฮะ คือขนาดว่าผมเองเนี่ยใช้ตัว Tesla รุ่นโมเดล 3 อยู่แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าว้าวแล้วนะ แต่พอมาได้สัมผัสตัวคันจริงของ Tesla Cybertruck คันนี้ก็รู้สึกว่ามันว้าวเข้าไปอีกนะฮะอ่ะเราลองมาดูกันนะว่าสำหรับคันนี้เนี่ยมันดีมันพิเศษอะไรยังไงนะครับ ก็นี่นะฮะคืออยากจะบอกเลยว่า Tesla Cybertruck คันนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการทดลองอะไรหลาย ๆ อย่างนะเหมือนกับเป็นการปฏิวัติในการสร้างรถยนต์คันหนึ่งขึ้นมานะเพราะว่าถ้าเราดูรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเห็นไหมฮะว่ามันเป็นแบบสามเหลี่ยมคมอะไรพวกเนี้ยคือการผลิตเนี่ยบอกเลยว่ามันยากมากๆนะฮะโดยตัวถังของเขาเนี่ยก็คือโครงสร้างด้านในเนี่ยใช้เป็นแบบ exoskeleton นะที่เป็นแบบโครงที่มีความแข็งแกร่งสูงนะทำมาจากวัสดุก็คือ stainless steel alloy นะฮะเป็นแบบหล่อเย็นนะฮะเรียกว่า ความแข็งแกร่งแบบเยอะมากๆนะฮะแล้วก็ในเทคโนโลยีแบตลูกเล็กเนี่ยที่เอาไว้แบบควบคุมพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าด้านใน frunk หรืออะไรต่างๆเนี่ยระบบ autopilot หรืออะไรพวกนี้จะเห็นว่าข้างในเนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรเยอะมากนะก็ใช้เป็นแบตแบบ 48 โวลต์ซึ่งคันนี้เนี่ยมีสายไฟน้อยมากนะฮะก็มันก็ทำให้ Tesla เนี่ยสามารถลดต้นทุนได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็ด้านใต้เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีแบตนะก็คือแบตนอนล่าง แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีแบบ 4680 สถาปัตยกรรมเนี่ย 800 โวลต์นะ ซึ่งตรงนี้มันทำให้ความจุต่อน้ำหนักเนี่ยมันมากขึ้นนะ ก็สามารถทำแบตเนี่ยให้เล็กลงได้เบาลงได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอทำเป็น 800 โวลต์แล้วเนี่ย มันก็สามารถชาร์จได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ที่บอกนะว่าเทคโนโลยีในการเลี้ยวรถเนี่ยเป็นแบบ steer by wire นะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันไม่มี rack พวงมาลัยแบบในอดีตแล้วนะฮะ ก็ตรงนี้เองมันก็จะทำให้สามารถวางพวงมาลัยเนี่ยไว้ทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะ คือลองคิดดูว่าเนี่ยอย่างสมมุติเราเข้าเกียร์ P อยู่ใช่ไหมถ้าเรามีการหักพวงมาลัยอะไรตรงนั้นน่ะ ล้อตรงนี้จะไม่หมุนตาม มันไม่เหมือนกับรถในปัจจุบันที่เวลาเราหันพวงมาลัยปุ๊บล้อมันก็ยังทำงานอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยข้อเด่นของมันก็คือเราสามารถวางพวงมาลัยไว้ทางซ้ายหรือทางขวาของตัวรถก็ได้นะ มันก็ทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยถูกลงไปอีกนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยนะก็จะเห็นได้ว่าทาง Tesla เนี่ยเขาก็พยายามจะสร้างอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา สร้างเทคโนโลยีอะไรที่คนเขาไม่ทำกัน เรียกว่าเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมของรถยนต์เลยก็ว่าได้นะครับ อย่างแบบแบต 48 โวลต์อย่างเงี้ยก็ไม่มีใครเคยทำเพราะปัจจุบันเนี่ยแบตลูกเล็กเขาก็ใช้กันแค่แบบ 12 โวลต์ 16 โวลต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะซึ่งข้อเสียของแบต 12 โวลต์กับ 16 โวลต์เนี่ยก็คือสายไฟมันเยอะมากนะถ้าเราเห็นนะในช่วงหลังเนี่ยรถแต่ละคันเนี่ยมีระบบไฟฟ้าเยอะมากเลยนะแล้วอนาคตเนี่ย Tesla ก็มองแล้วแหละว่าอุปกรณ์เยอะขนาดนี้ไฟมันไม่พอแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเพิ่มแรงดันไฟนะให้เป็น 48 โวลต์เลยนะซึ่ง Tesla ก็เป็นเจ้าแรกที่ทำสำเร็จในระดับ Production Car นะฮะแล้วความเจ๋งของเขาคืออะไรรู้ไหมฮะความเจ๋งของเขาคือเขาส่งแบบแปลนที่ทำอุปกรณ์สำหรับ 48 โวลต์เนี่ยให้กับผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆด้วยก็เรียกว่า อ่ะไหนๆปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วก็มาช่วยกันทำเลยอะไรแบบนี้นะซึ่งมันก็ทำให้สเกลข้างหน้าเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็จะถูกลงต้นทุนถูกลงนะราคาขายรถเนี่ยมันก็สามารถขายได้ถูกลงด้วยเช่นกันนะฮะแล้วก็ในเรื่องของแบต 4680 เนี่ยที่เป็นเรื่องสำคัญของ Tesla เนี่ยก็เนื่องจากว่าแบตปัจจุบันเนี่ยมันมีน้ำหนักใหญ่ใช่ไหมฮะ Tesla เขาก็เลยแบบว่าถ้ามันใหญ่นักใช่ไหมก็ทำแบตให้มันเล็กลงโดยออกแบบเป็นขนาด 4680 นะเซลล์แบตก็เล็กลงน้ำหนักก็ลดลงแล้วก็ทำให้รองรับเนี่ยการชาร์จไฟที่เร็วขึ้นนะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะว่าชาร์จ 15 นาทีเนี่ยวิ่งได้ 200 กิโลซึ่งถ้าลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะว่า 200 กิโลถือว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก 35-40% เลยนะจากปกติเนี่ยถ้าชาร์จ 15 นาทีเนี่ยจะได้ไฟอยู่ที่ประมาณสัก 25% ก็เรียกว่าอันนี้เนี่ยก็มันจะทำให้เราสามารถเดินทางได้ไวขึ้นแล้วโดยอย่างยิ่งเนี่ยถ้าชาร์จกับตัว Supercharger ด้วยแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเดินทางแทบจะไม่ต่างกับรถน้ำมันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างตัวถังนะทำออกมาได้แข็งแกร่งมากๆนะคือ Tesla เนี่ยเป็นรถที่มี safety สูงเป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะฮะถ้าใครเคยเห็นคลิปเนี่ยรถโมเดล Y ของจีนเนี่ยที่ตีลังกาแบบ8ตลบเนี่ยคือลงมาเนี่ยคนขับและคนนั่งเนี่ยยังบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเองนะคือถ้าเป็นรถรุ่นอื่นๆเนี่ยอาจจะอันตรายถึงชีวิตแล้วก็ได้นะครับเนี่ยไอ้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลพวกนี้เนี่ยเราลองคิดดูนะว่าสมมุติมันเข้าไปอยู่ในรถโมเดล 3 โมเดล Y หรือแม้กระทั่งตัว Tesla ที่ราคาต่ำล้านหรือว่า Project Redwood ที่เขากำลังทำตอนเนี้ยแล้วมันมีเทคโนโลยีอะไรขนาดนี้เนี่ยโหมันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนจริงไหมฮะก็แบบน่าติดตามต่อไปนะว่าอนาคตของ Tesla จะเป็นยังไงคือแค่คิดแค่นี้ก็มันแล้วใช่ไหมฮะซึ่งก็นั่นแหละฮะคืออนาคตของ Tesla นะที่เขาพยายามสื่อสารผ่าน Tesla Cybertruck คันนี้นะครับแต่หลังจากนี้นะสำหรับการโชว์ตัว Cybertruck ที่รามคำแหงตรงนี้เนี่ยก็จะหมดแล้วนะฮะจะไม่มีแล้วนะครับก็ยังไงเนี่ยสำหรับคนที่สนใจเนี่ยก็สามารถร่วมกิจกรรม Cybertruck Tour ได้นะฮะโดยเขาจะแบบเอารถคันนี้เนี่ยออกไป on tour ในประเทศไทยนะก็จะมีหลายที่เลยนะฮะเขาก็จะไปที่แรกกันก่อนนะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะแล้วก็ที่ถัดไปเนี่ยเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับแล้วก็จะมีวันที่ 8 ถึง 30 กรกฎาคมอยู่ที่เซ็นทรัลบางนา วันที่ 31 กรกฎาคมถึงวันที่ 13 สิงหาเนี่ยไปอยู่ที่เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ครับ 14 สิงหาถึง 1 กันยายนเนี่ยไปอยู่ที่สยามพารากอนกลางเมืองเลย แล้วก็วันที่ 4 กันยาถึง 15 กันยาเนี่ยจะไปอยู่ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่นะแล้วก็ในวันที่ 17 ถึง 22 กันยาก็จะไปอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะฮะ โดยรวมเนี่ย กิจกรรม Cybertruck Tour เนี่ยก็จะมีตารางอยู่ประมาณนี้ และหลังจากนั้นก็คงจะไม่ได้มีการจัดแสดงในประเทศไทยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะมาดูอยากจะมาสัมผัสเทคโนโลยีแห่งอนาคตของ Tesla เนี่ยที่มันจะกระจายเข้าไปอยู่ในรถรุ่นต่างๆของ Tesla เนี่ย มันจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องมาดูที่ Tesla Cybertruck คันนี้นะครับ ก็สำหรับภาพรวมในการพามาดู Cybertruck วันนี้คงมีเพียงประมาณนี้นะฮะ ก็คิดเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ พูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของรถ EV อนาคตของ Tesla ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ